สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวร่วมกันครับ
ตราพญานาคประกอบด้วยสมุนไพรโสมนางรมหมาชื่อโกกำลังเสือโคร่งกระชายดำและสมุนไพรอื่นๆแค่
ส้มงัว แจ่ว
สองช้อนโต๊ะวันละสามครั้งห้าเดือนของแท้ต้องพญานาคจากเพนภาพเท่านั้น
นึ่งเห็ด พริกครับ คำใหญ่ๆพี่น้อง
กลับมาตามต่อนะครับเหลือสองหนุ่มแล้วนะครับเอโนแล้วก็มิสเตอร์ป๊อกครับดูกันกติกามวยไทยกันไปยาวๆเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับยังมีจอมโหดวีเคคงครับแล้วก็สแกงามจิตเมืองนนท์เจอกับพลอยขาววีเคเขาใหญ่แบทแมนออัจฉริยะครับนี่คือพระเอกเจ็ดสีจริงๆครับผมเสียงจริงเลยนะครับจะชกเป็นไฟต์อำลาในชีวิตของเขาเลยก่อนที่จะไปเป็นครูมวยที่อีโวยิมประเทศสิงคโปร์เจ็ด
แซ่บครับ
แล้วก็โบนัสแตกนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ฝากด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้ครับเราจะเจอกันกับวันไฟท์ไนท์ครั้งที่สิบสี่นะครับตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกานะครับเจ็ดนาฬิกานี่ดูทางออนไลน์กันก่อนวันพรุ่งนี้แล้วก็เจ็ดตุลาคม
เสาร์สิ้นเดือนกันยากับต้นเดือนตุลา
ถูกต้องครับ
ติดต่อกันเลย
เราได้ลุ้นได้เชียร์กันสนุกกันไปยาวๆแน่นอนนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปนะครับที่
นะครับก็ไม่ว่าจะเสริมไม่ว่าจะเป็นหลักดาวรุ่งครับสามแสนห้ามีทุกคนทุกคนทุกคนกับโอกาสที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพนะครับจะมอบให้กับนักมวยทุกคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีก็จะได้ไปเซ็นสัญญาสู่วันใหญ่มูลค่าสัญญาเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะได้เงินเหล่านี้จะอยู่ในกระเป๋าคุณแน่นอน
ทุกคนมีโอกาสครับที่จะ
อื้อหือ
ก็เป็นนักชกจากอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัย
โลกล้ำเลิศกำเนิดลายเสือ